อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ถ้าคุณไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วจะมานั่งวิตกกังวลว่า ทำไมเขาจึงประสบความสำเร็จ และทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จ จะเกิดการท้อ ให้คิดเสียว่า เรากับเขาก็มีมือมีเท้า มีหู มีตา มีสมองเหมือนกัน แต่เขามาก่อนเรา เขาเกิดก่อนเรา เขาทำก่อนเรา เขาจึงประสบผลสำเร็จ เราเพิ่งจะย่างก้าวเข้ามา เขาทำก่อนเรากี่ปี เราเพิ่งมาให้กำลังใจกับตัวเอง แล้วจงเชื่อว่าตัวเองทำได้ ตัวเองรวยได้ จงให้ความเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนที่เหมาะสม และคู่ควรในความร่ำรวย ที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น และเชื่อในคุณงามความดีและคุณสมบัติคุณลักษณะต่างๆของตัวเองที่มี ถ้าคุณคิดว่าคุณคู่ควร นั่นคือคุณคิดถูกแล้ว ดังคำกล่าวที่ว่า เขาก็คน เราก็คน ย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนมิคิดสู้ดูใช่คน ถ้ายามใด หมดกำลังใจเกิดความท้อแท้และสิ้นหวัง ให้พูดกับตัวเองว่า อย่ายอมแพ้ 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 จงเชื่อว่าตัวเองทำได้ และรวยได้ ให้คุยกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และ ลงมือทำ ผู้สำเร็จในโลกนี้ เขาเกิดความคิด และความรู้สึก ส่งต่อให้เกิด action คือการกระทำ เมื่อเกิดการกระทำแล้ว สิ่งที่ได้รับมาคือผลลัพธ์ เขาลงมือทำซ้ำๆสม่ำเสมอ จนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ เขาไม่เลิก เขาทำไปจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ และไม่มีใครที่ล้มเหลวนอกจากล้มเลิกไปเสียก่อน ขอให้ทุกท่านเขียนว่า ฉันทำได้ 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 ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้อาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ